สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานมีวิธีผสมแป้งง่ายๆ แป้งทอดกรอบ กรอบมาก ทำง่าย ถ้าไม่มีแป้งทอดกรอบใช้วิธีนี้นะคะ ขั้นตอนเป็นอย่างไร ทำของทอดน่าทานแบบนี้ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ เราไม่ได้มีแป้งทอดกรอบ เวลาเราจะทอดกรอบเนี่ย เราก็จะลำบากในการที่จะผสมแป้งนะคะ เจ๊ปานมีเคล็ดลับง่ายๆ แล้วก็แป้งแค่2ตัวนี้ แป้งสาลีอเนกประสงค์ แล้วก็แป้งมันสำปะหลัง หรือเป็นแป้งข้าวโพดก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์อันนี้ 100 กรัม แป้งข้าวโพดหรือแป้งมันก็ได้นะคะ 3 ช้อนโต๊ะ แล้วเอาน้ำเย็น น้ำที่แช่ตู้เย็นนะคะ น้ำดื่ม เราก็ใส่ลงไปในแป้งทั้ง2ตัวเลยค่ะ ค่อยๆใส่ไม่ต้องให้เยอะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มเรื่อยๆ จนกว่าจะเหนียวข้นตามความพอใจของเรานะคะ แบบนี้ก็ยังเหนียวไปค่ะ เราก็เติมน้ำได้ แป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ย กับแป้งมันเนี่ย เขาจะผสมกันเนี่ย เขาจะกรอบมากกรอบนาน แล้วก็ช่วยทำให้ความกรอบนั้นไม่แข็ง เป็นกรอบแบบกรอบอร่อยกรอบนุ่มนะคะ เติมน้ำเย็นจนเหนียวข้นตามความพอใจแล้วนะคะ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ กรณีที่จะเอาไปทอด จะผสมพริกไทย เกลือ ผงปรุงรส เพื่อเอาไปทำของทอดต่างๆ ผสมเพิ่มได้เลยนะคะ แค่นี้เองค่ะ ก็จะได้แป้งทอดกรอบที่ไม่ต้องพึ่งแป้งทอดกรอบที่เราซื้อ ซึ่งบางทีก็จะแพงด้วยนะคะ เราผสมแป้งง่ายๆ มีแป้งสาลีแล้วก็แป้งมันนะคะ หรือแป้งข้าวโพดก็ได้นิดหน่อย เราก็คนให้มันเข้าเนื้อกันแบบนี้ค่ะ และเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ เราใช้น้ำเย็น น้ำแช่ตู้เย็นนะคะ จะช่วยทำให้แป้งทอดกรอบเนี่ยกรอบมากขึ้น เจ๊ปานจะใช้แครอทนะคะ นำไปลงทอด แล้วก็หอมใหญ่แบบนี้ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน เปิดไฟจนร้อนแล้วนะคะ เราก็นำลงทอดเลยค่ะ สูตรนี้ใช้ได้กับของทอดทุกชนิดเลยนะคะ ทอดจนแป้งเหลืองสุกแล้วเอาขึ้นได้เลยนะคะ น่ากินมากเลย หอมใหญ่ก็ทอดเหมือนกันเลยนะคะ เอาหอมใหญ่ชุบแป้งทอด มีผักอะไรก็เอามาชุบได้นะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นฟักทอง เป็นพวกมันต่างๆ เผือก กล้วยทอดยังได้เลยค่ะ ทอดจนเหลืองกรอบสุกทั่วแล้ว ยกขึ้นได้เลยนะคะ เอาขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันเลย ทำง่ายมากๆเลยค่ะ เท่านี้ก็ได้ของทอดแล้วค่ะ ทำง่ายๆ ผสมแป้งง่ายๆ ทำเองนะคะ ทานกับน้ำจิ้มหวานซอสมะเขือเทศ น้ำจิ้มอะไรที่เราอยากทานนะคะ ได้หมดเลย ต้องชิมหอมใหญ่ทอดด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาจะน้อยใจ อร่อยมาก หอมใหญ่หวานมาก ไม่ต้องปรุงเลยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ แป้งทอดกรอบผสมเองง่ายๆ ขั้นตอนง่ายๆ ได้ของอร่อยทานอยู่บ้านเลยค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่าย แสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ